สวัสดีเจ้า กชพร ยะอินตะ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการเทศบาลตำบลป่าไผ่เจ้า ขอเจิญทุกท่านร่วมงานบุญพิธีเปลี่ยนผ้าครองสรีระร่างทิพย์ ครบรอบมรณกาล 48 ปี๋ ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ และก่อกองทรายเขาวงกตเจ้า ต๋ามกำหนดก๋านวันตี้ 1 ถึง 4 มีนาคม 2568 มีพิธีก๋านดังนี้ วันเสาร์ตี้ 1 มีนาคม เวลา 7 นาฬิกา ทำบุญตักบาตรและแต่งดาครัวตานตลอดทั้งวัน เวลา 15 นาฬิกา 30 นาที อาราธนาพระอุปคุต วันอาทิตย์ตี้ 2 มีนาคม เวลา 7 นาฬิกา ทำบุญตักบาตรบนโฮงหลวงครูบาขาวปี๋ เวลา 8 นาฬิกา เริ่มทำบุญตานหัววัดจ๋ำนวน 100 หัววัด ณ บนโฮงหลวงครูบาขาวปี๋ เวลา 10 นาฬิกา พระสงฆ์จ๋ำนวน 25 รูป สวดธรรมนิยามสูตร ณ วิหารเวียงแก้วพระสัจจะ เวลา 11 นาฬิกา ฉันภัตตาหารเพล เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์จ๋ำนวน 20 รูป สวดมาติกาบังสุกุล ณ วิหารเวียงแก้วพระสัจจะ เวลา 17 นาฬิกา ขอเจิญร่วมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลป่าไผ่ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยภายในงานจะมีพิธีเปิด หลังจากนั้นเฮามาร่วมกั๋นฮับชมก๋านแสดงของกลุ่มผู้สูงอายุ ของน้องๆ นักเรียนโรงเรียน ของกลุ่มสตรีแม่บ้าน และของพนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลป่าไผ่เจ้า เพื่อเป๋นก๋านเชิดชูอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมในท้องที่ของเฮา หื้อยังคงอยู่และสืบไป เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ฟังเทศน์ธรรมตุ๊จก ฟังสวดพระอภิธรรม พระสงฆ์ 20 รูป กิจกรรมทั้งหมดนี้จะอยู่ ณ บริเวณลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋เจ้า วันจันทร์ตี้ 3 มีนาคม เวลา 7 นาฬิกา ทำบุญตักบาตรบนโฮงหลวงครูบาขาวปี๋ เวลา 8 นาฬิกา เริ่มทำบุญตานหัววัดจ๋ำนวน 110 หัววัด ณ บนโฮงหลวงครูบาขาวปี๋ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ขบวนแห่ต้นตาลของคณะศรัทธาทุกวัดแห่เข้ามาในวัด เวลา 10 นาฬิกา พระสงฆ์จ๋ำนวน 25 รูป สวดธรรมนิยามสูตร ณ วิหารเวียงแก้วพระสัจจะ เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที เริ่มขบวนแห่พระสรีระร่างทิพย์ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ เวลา 13 นาฬิกา 9 นาที พระสงฆ์จำนวน 48 รูป สวดมาติกาบังสุกุล และประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าครองพระสรีระองค์ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ณ บนโฮงหลวงครูบาขาวปี๋ วันอังคารที่ 4 มีนาคม เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที ทำบุญตักบาตร ถวายเจดีย์ทรายเขาวงกต และมหาไทยทานทั้งหมด ณ บนโฮงหลวงครูบาขาวปี๋ พระสงฆ์พิธีอนุโมทนาเป๋นเสร็จพิธี มาฮ่วมกิ๋นฮ่วมตาน งานบุญงานใหญ่ประจ๋ำปี๋ของตำบลป่าไผ่เฮา 1 ปี๋มีครั้งเดียว งานครบรอบมรณกาลครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ร่วมสักการะสรีระร่างของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ร่วมงานบุญในวันที่ 1 ถึง 4 มีนาคม 2568 นี้นะเจ้า